พูดถึงการเตรียมความพร้อมตำรวจดูแลกันอย่างเต็มที่แล้วบอกคุณผู้ชมแบบนี้ถ้าจะเดินทางไปตำรวจขอความร่วมมือเลยนะคะขอให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะคะแล้วก็ประกาศห้ามชุมนุมรอบสภา ห้าสิบ เมตรด้วยนี่เป็นรายงานที่โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอความร่วมมือเลยค่ะเพราะว่าวันนี้แน่นอนจะมีประชาชนบางส่วนออกมาแสดงหรือว่าจัดการชุมนุมกันโดยรอบเนี่ยนะคะก็จะมีการจัด กองกำลังอำนวยความสะดวกการจราจรบริเวณจัดการพื้นที่รัฐสภาก็จะร่วมกับกทมค่ะจัดสถานที่รองรับการชุมนุมนะคะบริเวณพื้นที่ถนนหนึ่งช่องทางจราจรทางเท้าภายในศูนย์ราชการเกียรติกายฝั่งสนามเด็กเล่นพื้นที่ตรงนั้นประมาณเจ็ดร้อยสิบตารางเมตรนะคะสามารถรองรับผู้ชุมนุมได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คนแต่ถ้าเกิดว่ามามากกว่านี้อาจจะปรับพื้นที่ดูตามความเหมาะสมก็ว่ากันไปทีนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาลออกมาประกาศห้ามชุมนุมรัศมีไม่เกิน ห้าสิบ เมตรรอบรัฐสภาตั้งแต่วันที่ สิบสอง จนถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะแล้วก็อย่างที่เน้นย้ำคุณผู้ชมไปขอความร่วมมือให้ชุมนุมกันภายใต้กรอบของกฎหมายแล้วก็อยู่ภายในสถานที่ที่จัดให้มีการชุมนุมนะคะถ้าเกิดว่าจะไปชุมนุมกันนอกสถานที่ต้องมีหนังสือแจ้งต่อหัวหน้าสถานีตำรวจนะคะล่วงหน้าไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอนนี้ก็ประชาสัมพันธ์ว่าถ้าหลีกเลี่ยงเส้นทางการจราจรถนนสามเสนหน้ารัฐสภาได้ก็คงจะดีนะคะก็คือให้เลี่ยงตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาแล้วค่ะ
ค่ะ อืม ก็ต้องย้ำเตือนกันละค่ะเรื่องของเส้นทางนะคะใครที่อาจจะจำเป็นต้องใช้เส้นทางเหล่านี้หรือว่าบ้านอยู่ใกล้ๆรัฐสภาวันนี้อาจจะติดเรื่องของการจราจรสักนิดหน่อยนะคะทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะได้ออกมาแนะประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางรอบรัฐสภาเกียรติกายนะคะหนึ่งเลยก็คือถนนสามเสนหน้าอาคารรัฐสภาอันนี้ปิดทุกช่องทางจราจรตั้งแต่แยกเกียรติกายทางเข้าออกบริษัทบุญรอดนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เส้นทางที่มันจะกระทบไปด้วยเนี่ยก็มีถนนสามเสนตั้งแต่แยกบางกระบือไปจนถึงทางเข้าออกบริษัทบุญรอดนะคะถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งค่ะจากแยกเกียรติกายไปจนถึงแยกบางโพนะคะแล้วก็ถนนทหารจากแยกเกียรติกายไปจนถึงแยกสะพานแดงก็แนะประชาชนค่ะเปลี่ยนไปใช้เส้นทางเพื่อเลี่ยงผลกระทบนะคะเช่นจากแยกบางกระบือไปบางโพเนี่ยเปลี่ยนไปใช้เส้นสามเสนแล้วก็ไปขวาที่บางกระบือไปอำนวยสงครามหรือว่าซ้ายแยกเกษะโกมลพระรามห้าเตชวานิชก็ได้นะคะหรือว่าที่แยกสะพานสูงถนนประชาราษฎร์สายสองแยกบางโพแล้วตอนนี้ก็มีกำลังของคุณตำรวจนะคะคอยดูแลอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนด้วยแล้วก็จะพยายามให้ประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมสามารถตรวจสอบเส้นทางได้นะคะ หนึ่หนึ่งเก้าเจ็ด
ค
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ว่าจะเลี่ยงเส้นทางไหนนะคะ
ค่ะ
ทีนี้มีปัญหาที่ประชาชนสะท้อนมา แล้วก็เป็นหนึ่งในนั้นเป็นข้าราชการสภาบอกว่า โอ้โห ปิดถนนแบบนี้ บางทีกระทบเหมือนกัน
อืม
คือเข้าสภาลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นเสนอว่าอาจจะต้องพิจารณาเว้นช่องว่างให้คนเดินผ่านมาบ้าง ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปประมาณ เจ็ดโมงครึ่งอะค่ะ มีกลุ่มข้าราชการที่ทำงานในอาคารรัฐสภาก็เดินทางมาทำงานกันแต่เช้าเลย แล้วใช้วิธีคือเข้าประตูฝั่งด้านหน้าบริษัทบุญรอดนะคะ ซึ่งอยู่ในรัศมีของการชุมนุม ห้าสิบ เมตร ปรากฏว่าไม่เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ทั้งๆที่เหลืออีก
อืมค่ะ
สามร้อยห้าสิบ เมตรเนี่ยจะถึงอยู่แล้ว เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขานำแผงเหล็กมากลวยยางตู้คอนเทนเนอร์มาขวางอะค่ะ
ค่ะ
แล้วมันปิดหมดเลย ไม่มีช่องให้คนเดิน
ค่ะ
ก็เลยเป็นเสียงสะท้อนว่าโอ้อาจจะขยับให้พนักงานเขาเข้าไปทำงานได้ไหม ขณะที่คุณประเสริฐพงษ์สอนนุวัฒน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็ใช้วิธีเดินเข้าไปสภาเหมือนกันที่ประตูนี้ค่ะ เข้าไม่ได้เหมือนกัน ก็เลยมีการเสนอความคิดเห็นว่าการปิดถนนแบบนี้อาจจะต้องเปิดช่องไหม เพราะตอนนี้เนี่ยเดือดร้อนมากๆค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ก็คือสะท้อนไปขออภัยคุณผู้ชมด้วยเสียงมีปัญหานิดนึงนะคะ
อืม
ก็คือสะท้อนว่าอาจจะต้องเปิดหน่อยไหมเพราะว่าการเดินทางเข้าไปในสภามันลำบาก
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะะเดี๋ยวลองดูว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนยังไง หรืออาจจะต้องมีการโชว์บัตรพนักงานไหมใช่ไหมแล้วก็อาจจะเปิดช่องทางพิเศษให้อะลองไปฟังเสียงกันค่ะ
อา ค่ะ
นี่เป็นการปิดกั้นเส้นทางการจราจรที่แย่มากๆของตำรวจ
อันนี้จะเดินไปไหน
ผมจะไปสภาผมเป็นสส เออ แล้วปิดทางไม่ให้ผมเดินไปซึ่งเป็นเส้นทางปกติที่ผมเดินทุกวันน่ะ เออ ไอ้ผู้บังคับบัญชาตำรวจอยู่ไหนครับเนี่ย คิดกันยังไงครับแบบนี้
เมื่อกี้เห็นมีหลายคน
คือนี่คือเส้นทางปกติที่ผมเดินไปกลับ ไปทำงาน แล้วอยู่ๆมาปิดอ้าว คุณจะอ้างเหตุอะไรก็แล้วแต่แต่มันต้องมันต้องให้ให้การสิทธิเป็นปกติในการเดินทางของประชาชนโดยปกติเกิดขึ้น จริงไหมล่ะ